โอ้ เอาไว้นี่เลยว่ายัน หมูเอาไปฟังผู้เดียวอะครับ อย่าแต่คนมาแบก อย่าแต่คนมาแบกไป อ๋อเปิดเปิดเพลง หรือเปิดอีหยังหรือเปิดอันข่าว เปิดเพลงอีหยังล่ะครับหมูหมูหมูฟาร์มนี่มักเพลงหยัง <laughs> เพลงหมอลำบ่ อ้าวมีเปิดเพลงให้หมูฟังไหม โอ้ตะ เพิ่งหูได้เลยว่าเปิดหมูเปิดเพลงให้หมูฟังนี่ครับผมจะเปิดเพลงให้หมูฟังเลยครับ
Play by U S B drive.
มันได้ได้ยินอยู่ เย็นอยู่
ว่าอยู่ไอ้ฟาร์มหน้านี่มันจะ เป็นในราคาเปิดนะคะไอ้เป็นสองที่สั่นเพิ่งพอเฮ็ดเฮ็ดครัวสองสั่นนะคะมันจะ
อ๋อเฮ็ดเป็นจั่วสองชั้นแบบฟาร์มใหญ่ครับ
แม่นค่ะมันจะอากาศเย็นมันจะบ่ฮ้อนตัวนี้จะฮ้อนอยู่ค่ะ
อืม แล้วมือใหม่สิไปถ่ายให้ ผู้ชมได้เบิ่งฟาร์มใหม่เพิ่นอยู่
ค่ะ
ตัวนั้นมันฟาร์มฟาร์มขุนแม่นบ่ครับ
ค่ะฟาร์มขุนอย่างเดียว
ขุนอย่างเดียวก็ ใส่ขุนอย่างเดียวมันจะใส่กำลังงามเนาะ พวกนั้นก็คือเอาไปไปขายซะแม่นบ่เอาแล้วพวกนี้เขาก็สมมติว่ามันใหญ่ก็เอาไปฟาร์มหมดเลยแม่นบ่
ค่ะ
เอาขนไป
ไปเดี๋ยวไปแล้วเสาร์อาทิตย์นี่นะจะขนลงไป
เสาร์อาทิตย์นี่ก็จะขนไปนี่คือเอาไปขุนแล้ว ตัวนั้นก็เล่นผาด้วยกันนะ นี่เล่นผาด้วยครับเอากินอิ่มเลยก็ไม่เล่นผา นี่ครับเล่นผา เอาใส่จังไหนล่ะไป
ไปรถปิกอัพไปเลยค่ะ
เอา มีคอกใส่อยู่บ่
เอาขึ้นรถปิกอัพไปเลยคือเขาบ่มีของแค่
เอาบ่ยานมันโดดบ่
บ่ค่ะบ่โดนหรอก บ่เคยเห็นหมูโดด
เอา เอาเอาขึ้นในกระบะรถปิกอัพ บานไปหอดก็อุ้มลงอุ้มลงเลย
แม่นค่ะ
ตอนเอาขึ้นนี่ก็อุ้มขึ้นอุ้มขึ้นอุ้มขึ้น
แม่น
เอา เอาขึ้นง่ายไปหน่อยบ่
เดินง่ายค่ะจับขึ้นไปเลย
เออนี่อีกของหนึ่งครับ เดี๋ยวจับโตคนเบิ่งเอาบ่ได้จับเลยแล่นหนีไวแฮง น่ารักดี เอา เอาเอาเอา ดู มันมากินน้ำ เอาหัวใจกินน้ำเลยตัวนี้
ของเด็กมันนี่เป็นบักกิ่งหรอ
ฟังนี่ของเรียนคือบักกิงล้อ อันบักกิงล้อบัดนี้มังหันนี่อันพาพยาง เอ้ยประเภท พันคอ อันนี้ใหญ่กว่าตัวนั่นตัวนี้ ใหญ่กว่าเหรียญบักกิงล้อ
ที่ออกมาวันที่สิบสองเลย
อันนี้สิบสองห่างกันห่างกันหามือ ห่างกันหามือมันมันห่างกันในขนาดนี้เลยบ่
จังหวะจะเทกว่ากันหลาย
แค่หามือมันห่างกันครับกันเนี่ย อันนี้มันเกือบเศร้าโลเลยนี่
จังหวะ
อุ้ย แค่ห่างกันหามือนะครับเด้อ นั่นครับเพิ่นเล่นแล้วครับนั่น ของเล่นใหม่ครับ นั่นก็เป็นของเล่นคือกันชิงช้าโบแมน เจอมาชิงช้ากับโบแมนครับเพิ่นแย่งกัน บักยิงล้อครับ ล้อรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนั่นเด้อ อ้าวดีเว้ย โอ้นี่คลายเครียดครับเพิ่นก็สิมาเล่นกันครับ เล่นกันครับ ล้อรถครับแขวนล้อรถไปให้ นะครับโอ้สนุกสนานเลย ผมเคยเห็นว่าหมูเล่นครับ บักกิ้งล้อครับ โอ้ ม่วนตัวนี้ แย่งกันจ้ะ เออว่ะ เพิ่งเคยเห็นได้นี่ นี่ครับ
มันของเด่น
เห็นชัดๆครับเป็นเล่นของเล่นแข่งกันแย่งกันครับแย่งของเล่นกัน
ก็สิตำเล็กหน่อยน้ำบานเท่านี้ล่ะค่ะยังเด่น
นะครับ เออเหมือนเด็กหน่อยบ้านเฮาเลย แย่งกันเล่นครับเห็นเห็นยังบ่ได้
แม่ แย่งกันเด่น
โอ้เอากัดเข้าไป เอานาส้นกัดพร้อม มันก็จะแข็งแรงเลยเนาะครับเดี๋ยวออกกำลังกาย
ทำไป
คลายเครียด
ทำมามันบ่เกลียดล่ะมันบ่สื่อ
โอ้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  เอาเอา เออ โอ้มวนเลย พุทธสิบ แปลว่าหมูยังมาถึงหาสิบมือได้ตัวนี้ แต่ว่าโตใหญ่ล่ะเกือบ ไหวว่ามันยี่สิบโลได้อยู่แล้วผมว่า นี่จะ ห่างกันหามือ ขอกนั่น กับขอกนี่เนาะความเปลี่ยนแปลงแค่อาทิตย์เดียวต่างกันไปเยอะนะครับถือว่า ถือว่าเป็นหมูที่ใหญ่ไวแฮง ถึงก็อาหารเพิ่นนำเลยดูแลดีเลยครับ ของนี้มีอยู่เก้าตัว เก้าตัวหรือเปล่าเขียนไว้ครับ นี่ครับเป็นออกกำลังกายเลยครับ ครับสำหรับคลิปเบิง หมูน้อยเล่นของเล่นนะครับแล้วก็อาหารมันอาหารหมูน้อยนะครับแต่เดี๋ยวเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนนะครับ อาจจะมีคลิปหน้าอีกนะครับกับฝากติดตามไว้นะครับคลิปนี้ได้เห็นของแท้แล้วครับ หมูก็เล่นของเล่นเป็นครับหมูน้อย <laughs> ครับผม เดี๋ยว เบอร์โทรของเจ้าของ ฟาร์มเพิ่นนะครับเดี๋ยวที่ ไว้ให้เพิ่นบอกเองดีกว่าด้วยครับ <laughs> เพิ่นอยู่นี่พอดี ฝากเบอร์โทรนะครับ
อ๋อ โทรค่ะโทรปรึกษาหรือโทรถามค่ะค่ะ
โทรปรึกษา อืมโทรปรึกษาหรือจะโทรมาคุยได้หลายเรื่องครับ
ค่ะค่ะ
ช่วงนี้เพิ่นก็รับสายดีอยู่ <laughs> แล้วมีคนโทรมาหาเพิ่นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะมีอยู่ค่ะ
โทรมาคุยกันปรึกษากันนะครับ เป็นการแต่บ่แม่นว่าขายนะครับก็คือเป็น แชร์ความรู้กันเนาะ
แม่นค่ะ
อืม
ช่วยๆกันนำนี่ล่ะ
ซอยๆกันครับสำหรับ เกษตรกรที่ว่าอยากเลี้ยงหมูอยากหัดเลี้ยงหมูหรือผู้เลี้ยงอยู่แล้ว มีประสบการณ์ดีๆอืมผู้ใหม่ผู้เก่า
มือใหม่แหน่มือเก่าแหน่ แลกเปลี่ยนความรู้กันค่ะ
อืม
ถามกัน
ฟาร์มยุพาเนาะ
ค่ะอยู่ค่ะค่ะ
ฟาร์มยุพา ยุพาฟาร์มด้วยครับเด้อ
ค่ะ
อ่ะขอเบอร์นะครับ
เบอร์โทรไอ้ศูนย์แปดเจ็ดสองสี่สองห้าสามสี่สี่ยุพาค่ะโทรมาเลยค่ะ
ครับ
ถาม
ครับ
ถามข่าวกันเนี่ยค่ะ
ครับผมก็ถือว่ามาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ มีหยังกะ โทรมาถามมันได้ครับ
อืมค่ะ
อืมครับเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลดีๆมา ลงให้ผู้ชมเบิ่งเรื่อยๆนะครับเด้อ ข้อมูลดีๆมันมีอีกหลายครับ ขั้นตอนมันเยอะแยะเลยนะครับเด้อขั้นตอนเด็กหน่อยนะครับ เยอะแยะเลย ครับมื้อนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่องไว้นำด้วยครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ